ข้อ หนึ่ง สมัยที่ สี่สิบสี่ นายผิน สลักหลังโอนเช็คไปก่อนธนาคารปฏิเสธการใช้เงิน ไม่เป็นผู้เสียหาย ส่วนนายโผนผู้ทรงเช็คในขณะธนาคารปฏิเสธการใช้เงินนั้น ย่อมเป็นผู้เสียหาย คดีนี้เป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว เมื่อนายผินไม่เป็นผู้เสียหาย คำแจ้งความของนายผินจึงไม่เป็นคำร้องทุกข์ตามกฎหมาย พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม จึงหามีอำนาจรับคำแจ้งความดังกล่าวไว้ เพื่อดำเนินคดีกับนายผันได้ไม่ ทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งสองหนึ่ง วรรคสอง ประกอบด้วยมาตรา สอง อนุ เจ็ด ส่วนคำแจ้งความของนายโผนผู้เสียหายนั้นเป็นคำร้องทุกข์ตามกฎหมายดังกล่าว พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม ท้องที่ที่มีการโอนเช็คนั้น มิใช่ท้องที่ที่ความผิดต่อเนื่องในความผิดคดีนี้ได้เกิดขึ้น ตามมาตรา สิบเก้า อนุ สาม จึงไม่มีอำนาจสอบสวน แต่มีหน้าที่ต้องรับคำร้องทุกข์นั้นไว้ ตามมาตรา หนึ่งสองสี่ วรรคแรก แล้วปฏิบัติตามมาตรา หนึ่งสองสี่ วรรคสอง และวรรคสาม คือ จัดการส่งคำร้องทุกข์เป็นหนังสือ จัดการให้นายผลผู้เสียหาย ในกรณีร้องทุกข์ด้วยวาจา ไปยังพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ท้องที่ที่มีการออกเช็ค หรือพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองชลบุรี ท้องที่ที่ธนาคารปฏิเสธการใช้เงินตามเช็คนั้นอยู่ในเขตอำนาจ ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจสอบสวน เพราะความผิดเกิดต่อเนื่องตามมาตรา สิบเก้า อนุ สาม วงเล็บขอไข่ ท้องที่หนึ่ง ท้องที่ใด เพื่อทำการสอบสวนดำเนินคดีต่อนายผันต่อไป ข้อ หนึ่ง สมัยที่ สี่สิบห้า วงเล็บกอไก่ เด็กชายโผนผู้สืบสันดานตามความเป็นจริงของนายผิน เป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหาย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ห้า อนุ สอง แต่เด็กชายโผนเป็นผู้เยาว์ จะต้องดำเนินคดีโดยผู้แทนโดยชอบธรรม ตามมาตรา ห้า อนุ หนึ่ง นางผันเป็นมารดาของเด็กชายโผน เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองเด็กชายโผน ย่อมมีอำนาจฟ้องนายผ่อนข้อหาขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แทนเด็กชายโผนได้ วงเล็บขอไข่ เด็กชายโผนเป็นผู้เยาว์ จะฟ้องคดีอาญาด้วยตนเองไม่ได้ แม้จะได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก็ตาม การเข้าเป็นโจทก์ร่วม ถือว่าเป็นการฟ้องคดี แม้เด็กชายโผนจะได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม ก็ขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ร่วมไม่ได้ ข้อ หนึ่ง สมัยที่ สี่สิบหก ตามข้อเท็จจริง นายดำอาจเป็นผู้กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ หรือรับของโจรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เมื่อจับกุมนายดำ พนักงานสอบสวนได้สอบสวนการกระทำของนายดำ และแจ้งข้อหาแก่นายดำแล้ว การแจ้งข้อหาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งสามสี่ นั้น มิได้หมายความว่าพนักงานสอบสวนจะต้องแจ้งข้อหาทุกกระทงความผิด แม้จะแจ้งข้อหาหนึ่ง แต่ปรากฏว่าจำเลยอาจเป็นผู้กระทำความผิดฐานอื่นด้วย ก็เรียกได้ว่ามีการสอบสวนในความผิดฐานอื่นนั้นด้วยแล้ว ดังนั้นแม้ชั้นแรกพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาลักทรัพย์ แต่เมื่อพนักงานอัยการเห็นว่านายดำอาจเป็นผู้กระทำความผิดฐานรับของโจรด้วย ก็ถือว่าได้มีการสอบสวนในข้อหารับของโจรตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งสองศูนย์ แล้ว แม้จะมิได้แจ้งข้อหารับของโจรเพิ่มก็ตาม พนักงานอัยการจึงมีอำนาจฟ้องนายดำในข้อหารับของโจรด้วยได้ ข้อต่อสู้ของนายดำฟังไม่ได้ ข้อ หนึ่ง สมัยที่ สี่สิบเจ็ด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สี่สิบหก บัญญัติว่า ในการพิพากษาคดีส่วนแพ่ง ศาลจำต้องถือข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญา ซึ่งจะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ว่า คดีทั้งสองจะต้องมีมูลกรณีเดียวกัน เป็นคู่ความเดียวกัน และคำพิพากษาคดีส่วนอาญาต้องถึงที่สุดแล้ว สำหรับในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์นั้น คู่ความในคดีส่วนแพ่งจะต้องเป็นผู้เสียหายอยู่ในคดีส่วนอาญาด้วย กรณีตามปัญหา บริษัทโทจำกัด คดีนี้ไม่ใช่คู่ความหรือผู้เสียหายในคดีอาญา จึงถือไม่ได้ว่าคดีทั้งสองเป็นคู่ความเดียวกัน ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญา จึงไม่ผูกพันบริษัทโทจำกัด โจทก์ ศาลจึงต้องฟังข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานที่คู่ความนำสืบกันใหม่ในคดีนี้ ดังนั้น ข้ออ้างของนายเฉียว นายเฉย และบริษัทฉุนจำกัดที่ว่าคำพิพากษาในคดีส่วนอาญาได้วินิจฉัยถึงที่สุดแล้วว่านายเฉียวไม่มีความผิด จึงรับฟังไม่ได้ ข้อ หนึ่ง สมัยที่ สี่สิบแปด การที่นายดำและนายแดงขับรถยนต์แข่งกันมาด้วยความเร็วบนถนนหลวง แม้หากจะเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบก พศสองห้าสองสอง แต่ความผิดตามพรบดังกล่าว รัฐเท่านั้นที่เป็นผู้เสียหาย เอกชนไม่ใช่ผู้เสียหาย ที่จะดำเนินคดีอาญาในความผิดตามพรบดังกล่าวได้ แต่การกระทำของนายดำและนายแดง ที่ขับรถยนต์ขับแข่งกันมาด้วยความเร็ว แล้วเกิดชนกับรถยนต์ที่นายชัยขับ เป็นเหตุให้นายชิดถึงแก่ความตาย เข้าลักษณะเป็นความผิดฐานกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สอง เก้าหนึ่ง นางชอบ ซึ่งเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายชิด จึงเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนนายชิดผู้เสียหาย มีอำนาจฟ้องนายดำและนายแดง ในความผิดดังกล่าวได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สอง อนุ สี่ ห้า อนุ สอง ส่วนนางเชื้อ แม้จะเป็นบุตรบุญธรรมของนายชิด แต่ก็ไม่ใช่ผู้สืบสันดานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ห้า อนุ สอง จึงไม่ใช่ผู้มีอำนาจจัดการแทนนายชิดผู้เสียหาย ที่จะฟ้องนายดำและนายแดงได้ ส่วนนายชัย ปรากฏว่ามีส่วนประมาทในความผิดดังกล่าวด้วย จึงไม่เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สอง อนุ สี่ นางชอบ ซึ่งเป็นมารดา และนางเชื้อ ซึ่งเป็นภริยาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงไม่มีอำนาจฟ้องนายดำ และนายแดงแทนนายชัย ในความผิดดังกล่าวได้ ข้อหนึ่ง สมัยที่ สี่สิบเก้า ในช่วงจำเลยได้ทำร้ายนายโชติ แล้วจึงไปแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกชัชวาล พนักงานสอบสวนว่านายโชติบุกรุก พนักงานสอบสวนนำตัวนายโชติส่งโรงพยาบาล แต่นายโชติถึงแก่ความตายในระหว่างทาง พนักงานสอบสวนร่วมกับแพทย์ทำการชันสูตรพลิกศพผู้ตายไว้ โดยในขณะที่ผู้ตายถูกจำเลยทำร้ายนั้น ผู้ตายมิได้เป็นผู้ต้องหาในข้อหาความผิดฐานบุกรุก และมิได้อยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานแต่อย่างใด แม้ผู้ตายจะถึงแก่ความตายในระหว่างที่เจ้าพนักงานตำรวจนำส่งโรงพยาบาล ก็ไม่ใช่กรณีที่มีความตายเกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้าพนักงาน ซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ หรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงาน ซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ จึงไม่ใช่กรณีที่เมื่อได้มีการชันสูตรพลิกศพแล้ว พนักงานสอบสวนต้องส่งสำนวนชันสูตรพลิกศพไปยังพนักงานอัยการ เพื่อดำเนินการทำคำร้องขอต่อศาลชั้นต้นแห่งท้องที่ที่ศพนั้นอยู่ เพื่อทำการไต่สวนชันสูตรพลิกศพ และทำคำสั่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งห้าศูนย์ วรรคสาม ดังนั้น เมื่อพนักงานสอบสวนและแพทย์ทำการชันสูตรพลิกศพแล้ว การสอบสวนจึงเป็นไปโดยชอบ พนักงานอัยการโจทก์ย่อมมีอำนาจฟ้องจำเลยได้ ข้อต่อสู้ของจำเลย ฟังไม่ขึ้น ข้อหนึ่ง สมัยที่ ห้าสิบ คดีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องนายอาวุธฐานฆ่านายสมทรงนั้น แม้นางวิไลซึ่งเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนนายสมทรงผู้เสียหาย ได้ยื่นฟ้องนายอาวุธฐานฆ่านายสมทรงต่อศาลไว้แล้ว ก็ไม่มีกฎหมายจำกัดอำนาจของพนักงานอัยการมิให้ยื่นฟ้องจำเลยในเรื่องเดียวกันนั้นอีก ทั้งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สามสิบสาม ก็ได้บัญญัติถึงการรวมพิจารณาคดีอาญาเรื่องเดียวกัน ซึ่งทั้งพนักงานอัยการและผู้เสียหายต่างได้ยื่นฟ้องในศาลชั้นต้นศาลเดียวกันหรือต่างศาลกันไว้ด้วย แสดงให้เห็นว่าผู้เสียหายและพนักงานอัยการต่างมีอำนาจฟ้องคดีอาญาเรื่องเดียวกันได้ จึงถือได้ว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้วไม่อาจนำบทบัญญัติเรื่องฟ้องซ้อนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งเจ็ดสาม อนุ หนึ่ง มาใช้บังคับโดยอาศัยบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า ได้ ดังนั้นพนักงานอัยการย่อมมีอำนาจฟ้องนายอาวุธฐานฆ่านายสมทรงเป็นอีกคดีหนึ่งในเรื่องเดียวกันนั้นได้ข้อคัดค้านของนายอาวุธจำเลยในกรณีนี้จึงฟังไม่ขึ้น ส่วนคดีที่นางวิไลเป็นโจทยื่นฟ้องนายอาวุธแล้วตายลงซึ่งนายสมศักดิ์ร้องขอต่อศาลเพื่อดำเนินคดีแทนนางวิไลต่อไปนั้นผู้เสียหายในคดีนี้คือนายสมทรงซึ่งถูกทำร้ายถึงตายนางวิไลซึ่งเป็นมารดาหรือผู้บุพการีของนายสมทรงจึงเข้าจัดการมรดกแทนนายสมทรงผู้ตายได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ห้า อนุ สอง นางวิไล หาใช่ผู้เสียหายโดยตรงไม่ดังนั้นการที่นางวิไลโจทก์ฟ้องคดีนี้จึงเป็นการฟ้องในฐานะเป็นผู้จัดการแทนนายสมทรงผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายถึงแก่ความตายเท่านั้นแม้นางวิไลโจทก์ตายลงในระหว่างพิจารณากรณีก็มิใช่ผู้เสียหายยื่นฟ้องแล้วตายลงอันจะเป็นเหตุให้นายสมศักดิ์ผู้สืบสันดานอีกคนหนึ่งของนางวิไลจะมีสิทธิ์เข้าดำเนินคดีแทนนางวิไลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบเก้า ต่อไปได้ข้อคัดค้านของนายอาวุธจำเลยในกรณีนี้จึงฟังขึ้น ข้อหนึ่ง สมัยที่ ห้าสิบเอ็ด นายหนุ่มกระทำอนาจารต่อนางสาวสวยในเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัด ขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่เหนือประเทศสิงคโปร์เป็นกรณีที่การกระทำความผิดเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร แม้การกระทำความผิดในอากาศยานไทยกฎหมายจะบัญญัติให้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สี่ วรรคสอง ก็ตาม กรณีก็ต้องด้วยหลักเกณฑ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบสอง อนุ สอง กล่าวคือ ให้ชำระคดีที่ศาลอาญาและถ้าการสอบสวนได้กระทำลงในท้องที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตของศาลใดให้ชำระที่ศาลนั้นได้ด้วย เมื่อนางสาวสวยเป็นบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดฐานอนาจารของนายหนุ่ม นางสาวสวยจึงเป็นผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สอง อนุ สี่ และมีอำนาจยื่นฟ้องคดีอาญาต่อศาลได้ตามมาตรา ยี่สิบแปด อนุ สอง นางสาวสวยจึงยื่นฟ้องคดีด้วยตนเองได้โดยยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลอาญา และเมื่อปรากฏว่าอัยการสูงสุดได้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ทำการสอบสวนคดีนี้แล้วพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ย่อมมีอำนาจทำการสอบสวนคดีนี้ได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ วรรคหนึ่ง นางสาวสวยจึงอาจยื่นฟ้องนายหนุ่มต่อศาลจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นศาลแห่งท้องที่ที่การสอบสวนได้กระทำลงได้ด้วย ข้อ หนึ่ง สมัยที่ ห้าสิบสอง นายแดงลักแหวนเพชรของนายขาวไปจากบ้านพักของนายขาวที่อยู่ในท้องที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครสวรรค์และร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์จับกุมนายแดงได้ที่อำเภอเมืองตากจังหวัดตาก ดังนั้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ความผิดได้เกิดขึ้นและพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตากซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ผู้ต้องหาถูกจับย่อมมีอำนาจสอบสวนคดีนี้ได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบแปด วรรคหนึ่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบแปด วรรคสาม บัญญัติว่าภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติในมาตรา สิบเก้า มาตรา ยี่สิบ และมาตรา ยี่สิบเอ็ด ความผิดอาญาได้เกิดขึ้นในเขตอำนาจพนักงานสอบสวนคนใด โดยปกติให้เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวน ข้อ หนึ่ง สมัยที่ ห้าสิบสาม การที่นายโตลักทรัพย์รถยนต์เก๋งของนายเติมในท้องที่สถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชัน อันเป็นความผิดฐานลักทรัพย์กรรมหนึ่งและการที่นายเต็มรับซื้อรถยนต์ของกลางในท้องที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสามพราน อันเป็นความผิดฐานรับของโจรอีกกรรมหนึ่งนั้นถือได้ว่าเป็นความผิดหลายกรรมกระทำลงในท้องที่ต่างๆกันพนักงานสอบสวนในท้องที่หนึ่งท้องที่ใดที่เกี่ยวข้องคือพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันและพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอสามพรานมีอำนาจสอบสวนคดีได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่ง อนุสี่ ส่วนพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการสอบสวนคดีนี้ได้แก่พนักงานสอบสวนท้องที่สถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันซึ่งเป็นท้องที่ที่พบการกระทำความผิดก่อนจากการร้องทุกข์ของนายเติมผู้เสียหายทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบเก้า วรรคสอง วงเล็บขอไข่ซึ่งกำหนดให้พนักงานสอบสวนซึ่งท้องที่ที่พบการกระทำความผิดก่อนอยู่ในเขตอำนาจเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบส่วนพนักงานสอบสวนท้องที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสามพรานซึ่งเป็นท้องที่ที่จับผู้ต้องหาได้อยู่ในเขตอำนาจแต่จับผู้ต้องหาได้ภายหลังจากพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันพบการกระทำความผิดอยู่ในเขตอำนาจนั้นจึงมิใช่พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการสอบสวนคดีนี้ตามมาตรา สิบเก้า วรรคสอง วงเล็บกไก่แห่งกฎหมายดังกล่าว ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งสามเก้า บัญญัติให้พนักงานสอบสวนบันทึกการสอบสวนตามหลักทั่วไปในประมวลกฎหมายนี้อันว่าด้วยการสอบสวนและให้เอาบันทึกเอกสารอื่นซึ่งได้มาอีกทั้งบันทึกและเอกสารทั้งหลายซึ่งเจ้าพนักงานอื่นผู้สอบสวนคดีเดียวกันนั้นส่งมารวมเข้าสำนวนไว้ดังนั้น การที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันไม่นำบันทึกคำให้การของนายโตและนายเต็มผู้ต้องหาทั้งสองที่ให้การปฏิเสธไว้ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร อำเภอสามพรานรวมเข้ากันไว้ โดยอ้างว่าผู้ต้องหาทั้งสองมีความประสงค์เช่นนั้นประกอบกับเห็นว่าบันทึกคำให้การปฏิเสธของผู้ต้องหาทั้งสองไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าวข้างต้น ข้อ หนึ่ง สมัยที่ ห้าสิบสี่ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสาม ให้พนักงานอัยการที่ยื่นฟ้องคดีอาญามีอำนาจเรียกทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหายได้ เฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา เก้า ประเภทเท่านั้นคือ ลักทรัพย์ วิ่งราว ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ โจรสลัด กรรโชก ฉ้อโกง ยักยอก หรือรับของโจร ความผิดฐานขับรถยนต์ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส มิใช่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ฐานหนึ่งฐานใด ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา สี่สิบสาม ดังกล่าวข้างต้น พนักงานอัยการจึงไม่มีอำนาจเรียกค่าเสียหายแทนนายขาวได้ คดีส่วนแพ่งที่นายขาวจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเนื่องจากถูกนายดำขับรถชนได้รับบาดเจ็บสาหัสนั้น เป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบ บัญญัติว่าจะฟ้องต่อศาลซึ่งพิจารณาคดีอาญาหรือต่อศาลซึ่งมีอำนาจชำระคดีแพ่งก็ได้